สวัสดีครับวันนี้นะครับอาหารพื้นบ้านนะครับจะมาทำอาหารพื้นบ้านทางอีสานนะครับเป็นอ่าเป็ดลุยสวนนะครับ อ่าตามสูตรของที่เขาบอกว่าเป็ดหลงสวนเข้ามานะครับก็เลยเอาพวกข่าตะไคร้ที่อยู่ในสวนนะต้มรวมกับเป็ดชาวบ้านเลยนะครับไม่ใช่เป็ดตัวเอง อ่านี่นะครับวัสดุที่ใช้ก็มีเนื้อเป็ดนะฮะมะเขือ อ่าเป็นพืชผักสวนครัวนะพริกตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมข่า แล้วก็มีใบกะเพราใบแมงลักนะครับ มะขามเปียกวันนี้ไม่มี มะขามสดนะถ้ามีมะขามสดก็ได้นะครับหรือยอดมะขามก็ได้นะครับ แต่วันนี้ไม่มีนะก็เลยใช้มะขามเปียกนะครับ เดี๋ยวระหว่างตั้งเตานะให้น้ำเดือดเราก็จะมาตำเครื่องก่อนนะครับ ที่ทำก็ไม่ยากนะครับ อาหารพื้นบ้านทางอีสานนะครับ ทำเครื่องก่อนนะครับตำตะไคร้ก่อน ตำพอแตกพอแหลกๆนะครับไม่ต้องตำให้ละเอียดเหมือนพริกแกงนะครับ ตำตะไคร้กับข่าก่อนนะฮะ ทางอีสานเขาจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับ ตามสูตรที่ผมเคยไปกินนะฮะที่เขาทำให้กินก็คือว่าใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วย เป็ดหลงสวนนะครับอ่า เพราะว่าเป็ดชาวบ้านนะหลงเข้ามาในสวนเราเราก็เลยจัดการเลยนะ เอาเป็ดมาต้มนะฮะ ด้วย พืชผักสวนครัวที่อยู่ในสวนนะครับ การทำก็ง่ายๆนะครับ ทำแบบอาหารพื้นบ้านไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะครับ พอน้ำเดือดนะฮะ ก็เอาเครื่องที่ตำเอาไว้นะ ต้มไปก่อนครับ รอให้เดือดนะฮะรอให้เดือดก่อน โอเคนะครับพอน้ำเดือดก็เอาน้ำเป็ดลงไปต้มนะครับ โอเค ต้มจนกว่าเนื้อเป็ดจะเปื่อยนะครับแล้วค่อยมาใส่มะเขือกับ ใบกะเพรากับใบแมงลักนะครับลงไป แล้วก็ตามด้วยมะขามนะครับอันนี้ ต้มให้เดือดก่อนนะครับ นำมะขามเปียกนะฮะเมื่อต้มไปได้สักพัก ก็นำมะขามเปียกใส่ลงไปนะครับ ก็เคี่ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มะขามเปียกละลาย ออกรสชาติเปรี้ยวๆนะครับ อันนี้ไม่มีมะขามสดนะครับหรือยอดมะขามใบมะขามเนี่ยก็ใช้มะขามเปียกได้นะ เพิ่มรสชาตินิดนึง อ่าใส่รสดีไปนิดนึงนะเพิ่มรสชาติหน่อย ประมาณนี้นะนิดเดียวนะครับ น้ำตาลนะฮะหนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนครึ่งก็ได้นะนิดหน่อยโอเค บ้านๆนะใส่เกลือไป พอประมาณนะนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะนะมันจะเลี่ยน นะ เราไว้น้ำมะขามเปียกละลายเข้าเครื่องนะนี่คือก้อนมะขามเปียกต้มไว้สักประมาณอีกสิบนาทีนะครับ เพราะว่าเป็ดต้องใช้เวลาต้มเยอะนะเพราะว่าเนื้อเป็ดจะเหนียวกว่าเนื้อไก่นะครับ ต้องเคี่ยวไว้สักแป๊บหนึ่งนะ พอต้มไปเป็ดเริ่มเปื่อยนะครับเราก็เอาน้ำมะเขือใส่ลงไปนะฮะ มะเขือนี่เราไม่ต้องต้มนานนะฮะ ใส่มะเขือลงไปสักประมาณ สองนาทีนะก็น่าจะสุกแล้วนะมะเขือ ให้มันเละนะใส่มะเขือลงไป กะเพรากับใบแมงลักนะฮะเราจะใส่ไปหลังสุดนะครับใส่แล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับ
นี่ค่ะเราจะใส่ลงไปเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วมันก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะ มา
พอมะเขือเริ่มจะเปื่อยนะฮะเราก็นำใบกะเพรากับแมงลักนะฮะใส่รวมไปเลยนะฮะ ครับ แล้วแต่นะบางคนชอบน้ำก็ใส่น้ำเยอะๆได้มันต้มอย่างนี้นะ นี่ ก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ เป็นหลงสวนนะฮะต้มแบบง่ายๆนะอาหารพื้นบ้าน ต้มเสร็จแล้วหน้าตาก็ออกมาแบบนี้นะครับ
น่ากิน
รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนิดๆนะครับ
กิน
เหมือนกับเราต้มสมุนไพรนะครับ มีพริกข่าตะไคร้กระเทียมใบมะกรูด ผักกะเพรา ใบแมงลักนะครับกินได้หมดนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะทำกินเองก็ทำตามแบบที่ผมว่านะครับรสชาติแล้วแต่ใครจะชอบเปรี้ยว เค็มก็ปรุงเอาเองนะครับแต่ส่วนผสมที่ใช้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้ามีมะกอกนะถ้ามีมะกอกนะครับมะกอกดานะครับที่เขาใส่ส้มตำใส่ไปด้วยก็ได้นะครับรสชาติก็จะกลมกล่อมกว่านี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบไปแค่นี้นะครับ